ทีนี้ต่อมา อันที่สอง ฌานที่สองสามารถตัววิตกวิจาร ความคิดไม่เข้ามาแล้วส่วนใหญ่ความคิดมันจะห่างไปวิตกวิจารก็ห่างไปมาเห็นความรู้สึกตัวเป็นส่วนใหญ่ ชัดตั้งแต่หัวจนเท้าเบาสบาย ทำนิ่มทำเบาทำสบายแล้วก็ปรากฏว่าจิตมัน นิ่งอยู่ได้นานแล้วก็โปร่งเบาสบาย นะนี่เขาเรียกว่ามีตัวโปร่งเบาตัวปิติและสุขแล้วก็เหลือเอกคตาคือนิ่งอยู่ได้นานจิตตั้งมั่นไม่ใช่นิ่งสนิทแบบไม่รู้อะไรนะอันนั้นเขาเรียกสมถะแบบ สงบแบบสมถะสงบแบบพราหมณ์ ซึ่งมันนิ่งสนิทไม่รับรู้อะไรเลยนะเข้าไปอินเข้าไปในลึกเลยดีฟ มากเลยลงไปลงไป จนกระทั่งไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วจิตไปอยู่ในมิติเดียวเหมือนก็อยู่ในอีกโลกหนึ่งเลยหลุดไปเลย ลักษณะนี้มีสติไหม เนี่ยถ้าเป็น สมถะแบบพราหมณ์เนี่ยมันมีสมาธิแต่ขาดสติ อันนี้ไม่ใช่ สมถะแบบวิปัสสนาละ แต่ถ้าสมถะวิปัสเป็นแบบพุทธเป็นวิปัสสนาเนี่ยมันจะมีความโปร่งเบาสบาย จิตนิ่งแต่รู้เนื้อรู้ตัว รู้ว่ากำลังยกอยู่แต่จิตตั้งมั่นอยู่ ในส่วนหัวจุดเท้าชัดเจนว่าร่างกายเกร็งตรงไหน ขัดตรงไหนรู้ชัดแล้วแก้ปรับจิตก็ยังไม่วอกแวกไปปรับแก้ปรับแก้อยู่ในปัจจุบันชัดนิ่งอยู่เห็นอยู่เข้าใจอยู่อะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ลักษณะนี้เป็นฌานที่สองนะ มีใช่ไหมบางคนมีไหมลักษณะนี้ บางครั้งมีไหมมีฌานที่สอง ทีนี้ พอไปอันที่สามพอทำไปลักษณะฌานที่สองดำรงได้นานเข้านานเข้า จิตมันก็จะเป็น ตัว เอกคตาคือหมายความนิ่งได้นานแต่ก็ ความปวดความเมื่อยไม่ค่อยมีละสุขละทุกข์หมายความภาวะที่เป็นสุข ก็ละได้คือหมายความว่าไปติดในความเบาสบายอันนั้นและขณะเดียวกันก็มันมีทุกขเวทนาอยู่บ้าง ก็ไม่ไปติดใจจิตโล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็สามารถบำบัดทุกขเวทนาทางกายทาง จิตได้ชัดเจนจิตก็นิ่งอยู่ได้นานกว่านั้นอีกแต่ละสุขละทุกข์ได้ นะไม่สุขทุกข์ทางกายไม่บีบคั้นสุขทุกข์ทางจิตไม่บีบคั้นรับรู้อยู่ เป็นเอกตาอย่างเดียวจิตนี้เป็นฌานที่สาม แล้วก็รักษาระดับนี้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าความรู้เนื้อรู้ตัวชัดเจนเห็นจิต ปล่อยวางจิตรู้จิตไม่วอกแวกจิตไม่หวั่นไหว ให้รู้ตัวซื่อๆรู้เฉยๆชัดๆแต่ช่วงเวลาต่อเนื่องกันยาวนานพอสมควร นี่เป็นฌานที่สี่ฌานที่สี่มีสติและอุเบกขา คือหมายความว่ามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในขณะเดียวก็จิตก็วาง